พี่เติมทำอะไรอะพี่ ผมเห็นจ้องแหวนตั้งนานแล้ว
แหวนวงนี้จะเตือนใจชาตินะว่าลินรอชาติอยู่ แล้วถ้าชาติยังรักลินน่ะ ชาติจะต้องไม่เป็นอะไร แล้วก็ต้องกลับมาหาลิน เอาแหวนวงนี้มาคืนลินด้วยนะ
ผมเคยแซวให้ชาติมันว่า มันอกหักเลยมาเป็นทหาร แทนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย มาตายในหน้าที่ มันยังคุ้มกว่าจริงไหมพี่
ไม่รู้ดิ แต่ถ้าเขาเลือกแม่ อารินก็ต้องอกหัก ถ้าเลือกอาริน แม่ก็จะเป็นทุกข์ เขาก็เลยไม่เลือกใครเลย
แล้วนี่เราได้แหวนแล้วเนี่ยยังไงต่อครับ คือ ชาติน่าจะสื่อสารกับเราบ้างนะครับ
ฮัลโหลว่าไงหมอ
ตกลงเจอแหวนไหม
เจอ
งั้นรีบกลับมาด่วนเลย ผมพอจะรู้แล้วว่าชาติต้องการอะไร หมวดสีชาติเขาคงอยากจะให้คุณลินได้แหวนคืนนะครับ
แต่เขาควรจะมาคืนด้วยตัวเองนะคะ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยอะ คุณสื่อสารกับวิญญาณได้ใช่ไหมคะ ช่วยให้ลินได้พบชาติอีกครั้งได้ไหม
เออ ผมทำไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอะคะ ก็ คนนี้เขาบอกว่าคุณสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อะ ทำให้ลินได้คุยกับชาติเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมอะ
น้องลินคะ พี่เติมทำไม่ได้หรอกค่ะ พี่เติมเขาทำได้เนี่ยแค่อาสาไปตามหาแหวนให้เจอแล้วมาคืนรินแค่นั้นค่ะ
ชาติ ชาติอยู่แถวนี้ใช่ไหมอะ ชาติต้องเอาแหวนมาคืนลินด้วยตัวของชาติเองสิ จำไม่ได้หรอ
ลิน
ลิน
แม่
ค่อยครับ
ลินต้องทำใจนะลูกนะ อย่าทำให้ชาติเขาเป็นห่วง เป็นแฟนทหารน่ะมันต้องเข้มแข็งนะลูกนะ ชีวิตเรามันต้องดำเนินต่อไป
แม่เชื่อไหมอะ ว่าลินสามารถเป็นลูกสะใภ้ของแม่ได้
เชื่อสิจ๊ะ แม่เชื่อว่าลินน่ะเป็นได้ทุกอย่างอย่างที่ลินอยากจะเป็นนะ
พวกเราหวังว่า หลังจากที่คุณอารินได้แหวนคืน วิญญาณของหมวดสีชาติก็น่าจะหมดห่วงได้ แต่อาการซึมเศร้าของคุณรินก็ดูไม่ดีขึ้นเลย เวลากับยาเท่านั้นที่จะช่วยได้
พี่แก้วคะ ลินขอยาหน่อยได้ไหมคะ
ยา
ลินอยากนอนหลับอะค่ะ
ได้สิจ๊ะ ดีแล้วเราได้พักผ่อนเยอะๆนะ จริงเหรอคะ อืม
อ้าว
อ้าว เป็นไงบ้างเติม
คุณแก้วโทรบอกแล้วครับว่าคุณลินเขาเริ่มกินยาแล้วครับ
เขายังชั่ว พอกินยาไปอาการวิตกกังวลก็น่าจะลดลง ถ้ามีสติจะได้คุยกับเรารู้เรื่องมากขึ้น คงจะฟังเหตุผลเรามาก
ลิน ลิน ลินอยู่ไหนลูกลิน ลินพาแม่ไปเดินเล่นหน่อยสิลูก ลิน ลินอยู่ไหน อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ลิน ลินเหรอลิน ลิน ลินเป็นอะไรลูก ลิน ใคร ใครอยู่แถวนี้บ้างช่วยลินหน่อย ลินแก้วแก้วลินลินเป็นอะไรอะลิน ลิน ตายแล้วป้าเก๋า อาการของลินเนี่ยเป็นยังไงมั่งคะหมอ
คุณป้าครับ ผมก็พยายามล้างท้องเอายาออกมาจากกระเพาะอาหารให้ได้มากที่สุดนะครับ
แสแสดงว่าลินพ้นขีดอันตรายแล้วใช่ไหมคะ
เราคงจะต้อง รอดูอาการกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ลิน ลินลูก
หมอ แล้วนี่คือเราต้องดูอาการไปอีกนานแค่ไหนอะ
ก็คือถ้าเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าเขาจะรอดใช่ไหม
คือยาที่ให้ไปอ่ะมันมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นยานอนหลับอย่างแรงเลย แค่เม็ดเดียวก็ทำให้คนหลับยาวเป็นวันได้แล้ว นี่ถ้าเกิดว่า ล้างท้องไม่ทันเนี่ยยังไงก็คงไม่มีทางฟื้น
แต่นี่คือล้างท้องทันใช่ไหม
แต่เราก็ไม่รู้อีกว่าเขากินไปนานแค่ไหน มันย่อยแล้วมันดูดซึมเข้าไปมากเท่าไหร่ จริงๆตอนนี้ทำได้อย่างเดียวก็คือ รอ
ชาติยังรักลินอยู่ใช่ไหมอะ
ยังรักเสมอ แต่รินเองก็มีสิทธิ์เลือก ที่จะมีความสุขกับคนที่เหมาะสม เวลาของผมหมดแล้ว